เจอดอกนี้ไป เอาเรื่องจัดเอาเรื่องจัดหนึ่งหมื่นเจ็ดพันกับเก้าสิบเจ็ดบาทเลย โอเคจ้ะแม่จ๋า
คลิปวิดีโอนี้จัดทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้เล่นหรือทำตาม โดยเฉพาะผู้ที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำ ควรใช้วิจารณญาณในการรับชมนะจ๊ะ
ฮัลโหลกราบสวัสดีนะคะ มิตรรักแฟนเกมทั้งหลายนะจ๊ะกลับพบกับเราเช่นเคยจ้า วันนี้นะคะเราอยู่ที่ d i s l e s of Art Tech น้องสาวทำเจ้าประจำเจ้าเดิมของเรา ด้วยทุนวันนี้ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะคะเริ่มต้นกันที่ bet ห้าบาทก่อนกันแล้วกันป่ะ โอ้โห กดดอกแรกมา พี่แดงมารอแล้ว โอ้โห ยังไงจ๊ะวายมาด้วยสวย โอ้โห ดอกนี้ โอ้เพิ่งเข้ามากดได้ทีเดียวนะฮะ ตัวเต็งตัวตึงลงมาเลยนะคะบอกสูตรไปเลยนะคะโอเคก้อนโตก้อนแรกของเราเนี่ยนะสองพันหกร้อยหนึ่งบาทเลย super mega ไปเลยจ้ะพี่จ๋าโอเคนะปังอลังการงานสร้างนะคะช่วงนาทีทองไม่ได้มีกันบ่อยๆนะคะแล้วก็น้องมาจากในกลุ่มนะคะล่าสุดเลยนะคะบอกว่าตอนนี้นะสาวถ้ำแตกดีมากๆเออมันแตกไหลดีเลยนะคะชอบก็รีบไปตามกันได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เท่านั้นนะจ๊ะฝากถอนไม่มีขั้นต่ำนะคะบอกเลยแล้วก็รองรับ True Money Wallet ด้วยรองรับทุกธนาคารในมาไม่มีขั้นต่ำนะคะรองรับทุกธนาคารในประเทศไทยเลยอ่าไปชอบตามกันได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เนาะแต่ถ้าเกิดว่าใครไม่มีทุนไม่แนะนำให้ทำตามนะจ๊ะแล้วก็เด็กต่ำกว่า ยี่สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำเด้อดูกันเพลิดเพลินสนุกสนานกันไป อ่ารับมาอีก หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบแปด บาทเลย ตัวกันต่อเลยจ้ะแม่ตัวกันต่อเลยนะขอเพิ่ม bet แบบนี้ไปเรื่อยๆเลยแล้วกันมารู้สึกว่ามันไหลลื่นไหลลื่นนะคะสามารถเพิ่ม bet ตามใจได้เลยนะคะเพิ่ม bet เป็นสิบบาทแล้วเนาะอะแต่ถ้าเกิดว่าใครทุนน้อยก็สามารถเล่น bet น้อยๆก่อนได้เลยเขามีตั้งแต่หนึ่งบาทขึ้นไปเลือกได้เลยไม่บังคับเนาะขั้นต่ำของเขาเออมาจัดจดจัดไปนะเล่น bet อะไรก็แตกแม่อยู่ที่ดวงเด้อเออไป สวยจัดจ้านมากอือหือไหลมาอีกแล้วก้อนโตอีกแล้วจ้ะแม่ดอกนี้นะสองพันแปดร้อยสี่สิบเจ็ดบาทเลย super mega อีกแล้วจ้ะแม่โอเคลุยกันต่อเลยแล้วกันนะมา ใครเนี่ยคะที่หาเกมเล่นอยู่ว่าตอนนี้อยากเล่นเกมอะไรแตกดีๆนะคะตอนนี้ช่องของเราก็จะมาลงกันให้ดูทุกๆวันนะคะเอาสูตรมาแจกกันนะคะว่าเกมไหนมันแตกดีละและที่สำคัญนะคะหน้าเว็บของเขาเนี่ยมีบอกเปอร์เซ็นต์การแตกด้วยมีสูตรบอกด้วยนะคะไปกดได้ที่ลิงก์ใต้คลิปน้องไปสมัครก่อนนะคะหน้าเว็บของเขาจะบอกเลยว่า แตกยังไงแตกกี่เปอร์เซ็นต์เออเกมไหนมาใหม่อะไรอย่างนี้นะจ๊ะอ่ะสามร้อยสามสิบเอ็ดบาทรับมาเรียบร้อยโอเคลุยกันต่อขอเพิ่ม bet เป็นสามสิบเลยแล้วกันมา ขอเพิ่ม bet เป็นสามสิบเลยแล้วกันนะฮะมาจะจวดจ้าจ้ากันไปเลยอ่าไหลไปแม่ไหลไปเอาเรื่องนะ โอเครถนะปังนะไปซีไปซี ยังไงจ้ายังไงจวดยังไงจี๊ดเออเออไป ยังไงล่ะ โอเครถนะ รถนะ เออ รถนะ เออ ไป ไหลไปแม่ ใครนะอยากจะให้เล่นเกมอะไรหน้าไหน bet อะไรบอกได้เลยนะ คอมเมนต์พูดคุยกันได้นะฮะหกร้อยหกบาทรับมาอีกแม่ไหลมาดีมากเลยนะฮะเอาไปกันต่ออีกสักหน่อยกันแล้วกันนะใครที่ได้กำไรพอใจแล้วอยากจะถอนถอนได้ทุกเมื่อเลยนะคะเว็บของเขาฝากถอนไม่มีขั้นต่ำนะถอนได้ไม่จำกัดวงเงินต่อวันด้วยนะอยากจัดจัดได้เลยโอเคเนาะรับก้อนโตมาจากแม่ดอกนี้นะหนึ่งพันสองร้อยหกสิบหกบาทโอเคเลิศ ต่อเลยแล้วกันมา ต่อเลยแล้วกันมา อ่ะ ส่วนเรานะคะขอกำไรอีกสักนิดสักหน่อยก็แล้วกัน ขอกำไรอีกหุ้ยสวยมาอือหือยังไงเล่ายังไงเล่าสวยไหลมาเออไปยังไง โอเคก็โตมาอีกแล้วดอกนี้นะฮะสามพันสามร้อยแปดสิบสี่บาทเลย ปังไม่ไหวจ้ะอีแม่จ๋าไปกันต่อลุยกันต่อเลยแล้วกันมานะใครที่ไม่อยากจะพลาดคลิปใหม่ๆของเราเนี่ยนะคะก็ติดตามช่องของเราไว้เลยนะคะแล้วก็กดกระดิ่งไว้แจ้งเตือนด้วยเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆทุกๆวันเนาะมีสูตรอะไรน้องก็เอามาแจกเอามาแบบว่าเนี่ยเป็นแนวทางกันได้เนาะสำหรับใครที่หาเกมเล่นอยู่ก็ไปตามได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เนาะเกมมาใหม่หลากหลายเลยอุ้ยชมพูมาแล้วยังไงแม่สวยอื้อหือเจอดอกนี้ไป เอาเรื่องจัดเอาเรื่องจัดหนึ่งหมื่นเจ็ดพันกับเก้าสิบเจ็ดบาทเลยโอเคจ้ะอีแม่จ๋าตอนนี้กำไรสองหมื่นแปดพันแล้วนะคะฝากหลักร้อยได้หลักหมื่นนะคะกำไรเขาต้องไปถอนก่อนก็แล้วกันเดี๋ยวเจอกันใหม่เกมหน้ากดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะไปแล้วจ้าบ๊ายบาย